กับการมาเป็นผู้บริหารตั้งแต่ปี 2542 นะครับ จนวันนี้ก็ 20 กว่าปีเหมือนกันกับตำแหน่งผู้บริหาร ครับก็คิดว่าตัวผมเองนะตัวผมเองมั่นใจนะครับว่าผมจำได้แต่ไม่ทราบว่าคุณครูสุนิสาเราจำได้ไหม นะครับว่าเมื่อปีพ.ศ. 2531 เนี่ย เราสองคนนะครับณวันนั้นจนถึงวันนี้ 34 ปีแล้วครับที่ เราได้มาทำหน้าที่ของความเป็นครูที่นี่นะครับจบจนวันนี้ปีนี้นะครับปีพ.ศ. 2565 จะเป็นปีที่เราสองคนนะครับเกษียณอายุราชการ ด้วยการใช้ชีวิตของการทำหน้าที่ของความเป็นครู 34 ปี
ปอะไรครับ ป.1 ป.3 ป.3 โอเค
สำหรับมุมนี้นะครับก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็พยายามที่จะ สรรหานะครับคุณครูที่จะมาช่วยในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งไม่มีคำว่าแก่เกินเรียนไม่มีคำว่าแก่เกินกว่าที่เราจะพัฒนาได้ เขาอยู่ในชุมชนนี้เขาต้องรู้ว่าชุมชนนี้ เขามีอะไรสำคัญมีอะไรเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้เอาไว้เพื่อวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ที่สืบสาน ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆไปมันก็จะทำให้บรรยากาศของการเรียนการสอนเนี่ยมันมีความสุขเช่นเดียวกันตัวผมซึ่งผมเป็นผู้บริหารเนี่ยผมเข้าใจว่าครูเราทุกวันนี้ เขาทำงานหนักเขามีงานภารกิจหลักคืองานการสอนก็เข้าใจเขา และก็เข้าใจเรา แล้วเราไปด้วยกัน นะครับไปถึงเป้าหมายเดียวกัน
มุมนี้เป็นมุมโปรดอีกมุมหนึ่งซึ่งชอบมาก ต้นไม้ต้นนี้มีประวัติเป็นต้นไม้ชื่อว่าแก้วเจ้าจอม ซึ่งเป็นภรรยาไอ้มเหสีของรัชกาลที่ 5 ซึ่งท่านรักมาก ได้มาจากโรงเรียนวัดประตูน้ำท่าไข่ ถึงจะเป็นต้นไม้ที่ไม่มีราคามากแต่มันเป็นมีค่าทางจิตใจซึ่งชอบ
ภาพเบื้องหลังนะครับเป็นบรรยากาศของทุ่งนานะครับที่กำลังเลยนะครับกำลังเขียวชอุ่ม มันเป็นมุมหนึ่งนะครับที่เวลาที่ เราทำงานในตำแหน่งผู้บริหารแล้วรู้สึก มันอึดอัด มันตันๆมันมืดๆเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบออกมานั่งดู มันดูโล่งมันดูโปร่งมันดูสบาย นะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติที่ ผมคิดว่าหลายๆคนอิจฉานะครับหลายๆคนอิจฉา หลายๆคนที่มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมโรงเรียนบ้านดอนเกาะกาของเราเนี่ย ก็จะพูดว่าโอ้สิ่งแวดล้อมดีจังเลยนะครับมีทุ่งนาล้อมรอบมีบรรยากาศที่ไม่มีมลพิษอื่นใดรั้วนะครับรั้วเนี่ย นะเราได้วัสดุมาจากคลอง15นะครับที่บริจาค ยางรถ10ล้อมาเป็นร้อยๆเส้น นะครับเพื่อมาทำเป็นรั้ว นะครับให้กับนักเรียนนะได้มีแนวป้องกันว่านี่คืออาณาเขตของโรงเรียนบ้านดอนเกาะกานะ แล้วยังเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มันเป็นความสนุกในสมัยเมื่อ 20 ปีหรือเกือบ30 ปี นะโรงเรียนเรายังไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ เสาไฟฟ้าด้านทางด้านทิศตะวันออกเนี่ย เราไปขอจากกรมชลประทานมานะครับแล้วก็ใช้แรงงานของพี่น้องเราไปช่วยกันขุด ไปช่วยกันลื้อไปช่วยกันลากไปช่วยกันแบกนะครับซึ่งมันก็เป็นความเหนื่อย นะแต่มันมีความสุข สิ่งที่หวังเอาไว้นะครับคือหวังว่าโรงเรียนบ้านดอนเกาะกาของเราแห่งนี้ จะมั่นคงยั่งยืนเป็นสถานที่สำหรับการศึกษา ของพี่น้องของเราในชุมชนตลอดไปนะครับก็ ไม่มีสิ่งอื่นใด นอกจากความจริงใจความตั้งใจที่มี นะครับแล้วก็มั่นใจว่าความตั้งใจความจริงใจตลอดจนผลงานต่างๆที่ได้สร้างเอาไว้ ก็คงจะยังประโยชน์ให้กับพี่น้อง ในด้านการศึกษาของเราต่อไปเนาะนะครับคุณครูมีอะไรที่จะบอกกับลูกศิษย์ลูกหาหรือบอกกับพี่น้องเราไหมครับ
ครูเป็นคนพูดน้อย แต่สิ่งที่หวังและตั้งใจคืออยากให้โรงเรียนของเรานะเดินก้าวหน้าต่อไปและเจริญต่อไป อย่าได้หยุดอยู่แค่นี้ แค่นี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ เนื่องในวันงานเกษียณของท่านผอ.นิทัศน์นักเสียงกับคุณครูสุนิสานักเสียงนะคะก็34 ปีที่ท่านอยู่มาหลังจากนี้ก็จะได้พักแล้วนะคะก็ขอให้เป็นเกษียณที่สำราญนะคะมีความสุขกับวัยเกษียณหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาหลายปีแล้วค่ะ
ก็ หนูเพิ่งมาใหม่มาได้ไม่นานนะคะ ก็อยากขอบคุณทั้งผอ.แล้วก็ครูสุนิสาสำหรับคำแนะนำดีๆ ทุกอย่างเลยค่ะ หลังจากนี้ก็ ให้ผอ.กับคุณครูสุนิสามีความสุขมากๆแล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะคะ
ครับชัยวัฒน์ก็ยโสครับ อยู่กับผอมา10 ปลายปีแล้ว ก็ขอบคุณผอครับ ที่ทำให้มีความสุขทุกวันนี้ ขอให้ผอ.มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วคอยดูแล พวกผมต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมครูเขมนัสนะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็ ครูสุนิสานะครับ ได้มีความสุขนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณิการยาเยี่ยมนะคะ สอนอนุบาล3ค่ะ มาบรรจุที่นี่เมื่อ ปี 62 นะคะ ท่านผอ.ท่านเป็นท่านใจดีดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีค่ะ มีปัญหาอะไร ท่านจะแนะนำและให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะขอให้ครูสุกับผอ.มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเกษียณไปก็ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆไม่มีโรคภัยเบียดเบียนค่ะ
ก็คือผอ.นะครับเป็น คนที่เป็นผู้นำที่ดีครับคอยช่วยเหลือลูกน้องตลอดเวลาครับตั้งแต่ผมบรรจุที่นี่มาคือ มีผอ.นะครับคอย support นะครับคอยช่วยเหลือนะครับคอยคำแนะนำตลอดเลยนะครับ ปีนี้ก็คือเป็นปีที่ผอ.ต้องเกษียณแล้วนะครับ ก็ขอให้ผอ.นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับและก็ครูสุนิสานะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ทั้งสองท่านนะครับเปรียบเสมือนพ่อและแม่นะครับ คอยช่วยเหลือมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับ
กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ใจ ใช้กายแล้วก็ใช้ความร่วมมือ ของท่านผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็อีกสำคัญหนึ่งนะครับก็คือคู่ชีวิต คุณครูสุนิสานักเสียงของเราในวันนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะครับที่ทำให้เราได้มาพบกันที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่กันจนมาถึง34 ปี วันนี้คิดว่าเราสองคนพร้อมแล้วครับที่จะ มอบสิ่งที่เราได้สร้างเอาไว้ทำเอาไว้ นะครับให้กับ พี่น้องของเรานะครับได้ใช้ประโยชน์ เพื่อการศึกษากับลูกหลานของเราในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันหน้าหรือวันใดๆนะครับ หากว่าเรายังคิดถึงกัน ขอให้ใช้ใจนะครับใช้ใจส่งสัญญาณไป ใจต่อใจจะรับ สัญญาณใจได้เสมอโอกาสหน้าผมจะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยม โรงเรียนบ้านดอนกอกาอันเป็นที่รักของเราสองคนนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ